สวัสดียามแลงครับ นี่ฮะ มื้อนี้พามาเบิ่งครับ คันขายรีสอร์ท อยู่ทุ่งนาครับมื้อนี้ ทุ่งนาเพื่อนบ้าน นี่ของเฟียงครับ อันนี้คือซุ้มนอนนา เดี๋ยวพาไปเบิ่งครับ นี่ครับ นี่ครับ เป็นไงพี่น้อง บรรยากาศอุ่นครับพี่น้องนี่ นี่นอนหนาวแบบนี้อุ่นครับ โอ้โหบ่ต้องห่วงครับนี่ นี่ฮะ เข้ามาข้างในนี่อุ่นครับ มื้อนี้หนาวครับมื้อนี้หนาวมื้อนี้วันที่สิบมกราคมสองห้าหกสี่ครับ บรรยากาศยามค่ำ นี่ฮะ ข้างบนก็มีฟ้าครับ ตีฟ้า บ่ยากครับ ใส่ก้อนฟางอัด เรียงขึ้นมา ก็สามารถเป็นซุ้มนอนนาได้แล้ว นี่ฮะ มื้อนี้มาอยู่นาพ่อใหญ่กึมครับ กึมบ้านหนองหลวง อำเภอสว่างแดนดิน จังหวัดสกลนคร นี่ครับบ้านเพิ่น พอดีเมาขี้ควายก็เลย มาถ่ายบรรยากาศตรงนี้ให้เบิ่ง นี่ตะเว็นกำลังตกดินครับ อ่ะสิพามาเบิ่งตัวนี้ครับ เมื่อสักครู่ไลฟ์สดไปรู้สึกมีปัญหาครับมันตัดก็เลยกลับมาถ่ายคลิป อันนี้ อันนี้สำหรับ เครื่องปั่นอ้อยแบบโบราณ นี่ฮะ เครื่องปั่นอ้อยแบบโบราณ นี่ฮะ นี่ครับใส่คนหมุน นี่ฮะ นี่เศษ เศษ เศษอ้อย หลังจากปั่นน้ำแล้ว นี่ฮะ ก็ประมาณนี้ แบบโบราณครับ
ตัดตาบอกไหมครับ
ฮะ
ตัดตาเปิดออกตัดทายมันนะ
เปิดอันไหนออก นี่วะ เขาเฮ็ดแบบไหนนี่ ปั่นกินเลยบ่ เอ้ย ปั่นกินเลยบ่หรือไหน
เอางาม
เขามากินปีใหม่ว่าหันบ่ครับเรื่องไหน มากินปีใหม่ว่าหันบ่
ครับอีบ่อย
อ๋อ
มันคนอีแซวปีใหม่
โอ้ อ๋อ คนหมุน ใส่คนจะคนนี่
ใส่คนผมใส่แห้งรถดันครับ
อ๋อใส่รถดัน
ครับ เพราะว่าคนปอนอ้อยนี่มีสามสี่คน
ปอนหน่อยสามสี่คน
ครับ
อันนี้ใส่รถ รถ
อันนี้ใส่รถ
รถไถ
รถไถเฮาเนี่ยครับ
อ๋อ ใส่คนก็ได้
ใส่คนก็ได้สามสี่คนพุ่นแล้วครับ
อ๋อ เป็นการออกกำลังกายไปในตัว นี่ครับเป็นการสาธิตครับ การปั้นอ้อยแบบโบราณ ปั้นอ้อย อ่ะโอเคครับ แล้วก็ไอ้ตัวนี้ ตัวนี้เอามาใส่นอนนี่ ตัวนี้เอามาใส่นี่
เอาอ้อยปอนคนนี้
บ่บ่อย ตัวนี้แม่เฮ็ดเองบ่เรื่องไหน
เฮ็ดเองเลยครับเพราะว่าของโบราณตั้งแต่สมัย ห้วย มันได้ประมาณห้าสิบกว่าปีแล้วครับ
เครื่องนี้นะ
ครับ
เอามาแต่ไส
เอาแต่บ้านผมครับ
โอ้เฮ็ดเองเลยนะ
ครับทำเอง
สมัยพ่อสมัยแม่บ่เรื่องไหน
แต่แต่สมัยพ่อสมัยแม่ครับมาเฮ็ดนี่
โอ้ ยังสภาพยังดีอยู่เลยเนาะ
ครับ
ยังใหม่อยู่เลยนี่ยังแบบอันนี้อยู่
เพราะว่าเจ็บไปเลยครับ
โอ้เก็บไว้รักษาไว้อย่างดี
ครับ
โอ้นี่ครับพี่น้องเบิ่งที่ละนี่
<laughs> ผู้ใดก็บ่เคยเห็นนะครับ
ไม่ แม่นแม่นแม่นผมก็บ่เคยเห็น
<laughs> บ่เคยเห็นแล้วก็บ่เคยเห็นแบบนี้ให้ให้เบิ่งไหม
อืม ก็เลยมาสาธิตให้พี่น้องเบิ่งบ่ว่างปีใหม่นี่แม่นบ่
ครับก็มาต้ม
อ๋อต้มพร้อม
มาต้มพร้อมด้วยครับเพราะว่าอิ่วน้ำไหลลงหุ่นจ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 นด้วยครับ
อืม
น้ำไหลลงหุ่นก็ตำเขานี้อ้อยออกมานี่ง้อเขานี้ออกไปหุ่น
อืม อืม อ๋อสองรอบบ่ หมายถึงว่าเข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 าจะก่อนเขานี่ก่อน
มัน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  ตัวตัวนี้ออกมาก่อนออกมานี่ก็เข้าไปนี่
งอเข้าไปพ่นอีก
นะครับ ต้องผ่านสอง
ผ่านสองสองสองช่อง
สองด่านด้วยครับ
ก็จบเลยรอบเดียว
ครับ
อ๋อ
เพราะว่าคนไม่เคยเห็นครับ
สิต้มอีกมื้อใดเนาะเฮ็ดอีกมื้อใดนี่
เดี๋ยว ผมสิเฮ็ดอีกอยู่บ่ผมตัดเอาอ้อยมาเลยเด้อครับอ้อยผม
อ๋อตัดมาแล้ว
อันนั้นอ้อยผมตัดมาแล้ว
อ๋อ เฮ็ดมื้อใดบัดคาดว่า
เพราะว่าผมบอกว่าได้ผมค่างานผมอยู่ ผมไปตัดไม้ยูคา
อ๋อ นะฮะ
ผมผมบ่ค่าไม้ยูคาผมจะสิมาเฮ็ดอีก
อือฮะ
<laughs> อยากอยากมาเห็นมองมือเวลาสิเฮ็ดสิครับ
แม่นแม่น
อ่า ผมก็สิโทรบอก บอกว่ามื้อนี้สิเฮ็ดว่าซั่นน่ะผมก็สิโทรบอกให้เจ้าออกมา
อ๋อ เออได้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 เดี๋ยวฝากเบอร์โทรไว้
สัมผัสอีก เพราะว่าคนงานก็จะสิมี
อือฮึ เดี๋ยวสิมาซอยเฮ็ด
ครับ
มาซอย โอ้หาเบิ่งยากพี่น้องซุมื้อนี้นี่
ครับยากเติบอยู่เด้อครับ
โอ้เฟืองฟันเฟืองนี่
ครับ
ตั้งแต่ห้าสิบปีที่แล้วนี่เขาเจ้าเฮ็ดจั่งใดคือเฮ็ดได้เขาเจ้าคิดจั่งใดมันจั่งได้ balance กันนะครับกับเกี่ยวกับเฟืองนี่นะ
ตัวนี้ สมัยโบราณเขาเจ้าไปเซียนด้วยครับ
เขาคำนวณแบบใด
คำนวณเขาเจ้าคำนวณมันมันมันแบบว่า
องศาจั่งซี้นะเขาเจ้าคิดจั่งคิดจั่งใดคือมันคือลงตัวกันน่ะนะ
เออ เขาเจ้าออกแบบมาแล้วเรียบร้อยเขาเจ้าจังเฮ็ดเลยครับ
ออกแบบเรียบร้อย
ครับ
อืม
ออกแบบเรียบร้อยว่าเอาลักษณะซ้ำนี้
อืม
เฮ็ดซ้ำนี้เขาเจ้าก็เป็นเซียนเพราะว่าเซียนตัวนี้แล้วเขาเจ้าเซียนรอบเซียนตัวนี้แล้วเด้ครับ
อืม
เขาเจ้าปะปาดตัวนี้แล้วเขาเจ้าจะมาแกะตัวนี้เด้ที่หลัง
อ๋อ
เขาเจ้าเซียนออกเป็นตัวซะก่อนเด้เขาเจ้าจะมาปาด
เป็นตัวก็ยังมาจังมาจังมาเสียนที่หลังจังมาเสาะที่หลัง
ครับ เจ้าจะมาสอที่หลังเลยครับ
เสาะว่าเป็นก็แตกได้หน่อยเนาะ
ครับ
เฮ็ดบ่เป็นนี่
ออกแบบมาแบบนี้แบบนี้
อืม อันนี้ก็เป็นไม้ทั้งรุ่น
ครับ
คล้ายๆโบมเนาะหม้องนี้เนาะ
ครับอันนี้อันนี้แผ่นพื้นมัน
ไม่ไม่
ถ้าเจ้ามาถามซื้อผมผมบ่ขายแล้วครับนี่ ให้ผมแสนหนึ่งผมก็บ่ขาย <laughs> ผมบอกซื้อสี่รอด
อืมอนุรักษ์ไว้เนาะ
ครับผมบ่เอาให้เท่าไรผมก็บ่เอา
ตั้งแต่หลาย อืม ตีมูลค่าบ่ได้เลยอะมูลค่าเท่าใดก็เป็นล้านก็บ่เอาก็บ่ขาย
ครับ เอาไว้ให้ลูกให้หลานมึงไปทางหน้า
แม่นแม่นแม่น
ครับผมมันว่าอยากได้แต่เงินครับ
อืม
<laughs>
มันความสุขทางใจเนาะ
ครับ
ที่เห็นมัน ไอ้ไม้ไม้หยังเนาะพอรู้บ่ไม้หยัง
ไม่ตัวนี้มันเป็นไม้มะแข้ง
ไม้บักเข่ง
ครับ แผ่นแผ่นตัวนี้มันเป็นไม้ดู
ไม่รู้ โอ้ยมีสมัยอย่างดีขนาดเลย
ครับตัวนี้เป็นไม้มะแข้งครับ
อืม สมบูรณ์สมบูรณ์ อ่าอ่าขอบคุณครับ
<laughs>
อันนี้แหละครับพี่น้อง ไอ้เคิร์นซื้อหยังซื้อมัน
มืออีไปยังมาเบิ่ง
ไอ้เคิร์นยังซื้อมันซื้อหยังก่อนซื้อมันนี่คือคือซื้อ
นะ อันนี้บ่
แม่น
อันนี้ห้องเขาเอิ้นห้องอีบ
โฮงหีบอ้อย
ห้องอีบอ้อย
โฮงหีบอ้อย
ครับเป็นห้องอีบ
โฮงก็หมายถึงโล่งหมายถึงว่าเป็นโฮงก็คือห้องห้อง
เป็นห้อง เขาเอิ้นห้องอีบ
โฮงหีบ โฮงหีบอ้อย
ครับ
อื
ต้องหาเบิ่งยากด้วยครับเพราะว่ามันเป็นฟันเฟี้ยงไหมครับฟันเฟี้ยงมันเป็นไม้เป็นของโบราณ
ม อืมแม่น แม่นแม่นเป็นไม้ของโบราณ
แต่สมัยก่อนครับ
สมบูรณ์สมบูรณ์เกือบเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์เลยเนี่ย
แบบนี้ครับ เบิ่งเบิ่งเบิ่งแล้วครับนี่
อ่า
ครับเป็นอ้อยออกมาเลยครับ
อ้าวอ้าวโอเคครับ
เป็นฟันเฟี้ยงฟันเฟี้ยงคือแต่ฟันเฟี้ยงรถ
ฟันเฟืองรถ
บ่ง่ายๆรถแม่นบ่ครับ
แม่น นี่ซุ่มซุ่มนอนหน้าใน
ครับ
ไผไผมานอนกันบ่นั่นมาจากไสก็แขกมาไสก็มาซุ่มนอนหน้านี่ไหม
นอนนานบ่
แม่น
นอนหน้าแต่ เขาเจ้ามาแต่ลพบุรีมาเที่ยวปีใหม่
มาเที่ยวปีใหม่
ครับ
ก็เลยเฮ็ดหม้องนอนให้เขาเจ้า
เฮ็ดหม้องนอนหม้องหยังเขาเจ้าพัก
อืม
<laughs> มากินกันปีใหม่ครับ
กินปีใหม่
<laughs> สาปูสาป่ามาได้มามาจ้างมากินกันครับ
เออ อืม อ้าวอ้าวโอเค
<laughs>
บรรยากาศสุดยอด หายาก
สนใจแม่นบ่ครับ
ฮะ
ดีแม่นบ่ครับ
ดี
ครับ
อุ่นเข้าไปในอุ่นเนี่ยเข้าไปในหันอุ่น
ครับ
นี่ฮะอันนี้คือพ่อใหญ่กึมครับพ่อใหญ่กึมบ้านหนองหลวงเนาะ
ครับ
หนองหลวงอำเภอสองจังหวัดสกลนคร บ่ได้จะเอาเบิ่ง
ว่าอ้อยผมตัดมาเมื่อเช้านี่ผมว่าไม่หยิบผมว่ามันได้หยิบ
อ่าฮะ
คนงานผมมันพร้อม
ครับ นี่ครับขี่ควาย เลี้ยงควายควายจะตัวควาย
ครับ
ควายควายเมียตัวควาย
ห้วย ห้วยมีอยู่เก้าโตครับ
ควายเก่าโต
ห้วย ห้วยข้างหน้าคนแล้วครับ
นะฮะ นี่ครับ อ้อยกำลังจะปั่น เดี๋ยวสิได้เห็นกัน อยู่แบบพอเพียงครับ อ่ะโอเคครับก็ประมาณนี้ฮะสำหรับบรรยากาศบ้านทุ่งยามเย็นของมื้อนี้ ก็มาเห็นเบิ่งซุ่มนอนนา แล้วก็เบิ่ง
ครับมีปลาตาลมีต้นตาลมี ซุ่มนอนมีหยังนะครับเพราะว่ามัน
ซุ่มนอนนาซุ่มเปียง
ปกติมันงามเนี่ยครับ
ไอ้นี่ อันนี้ฝาปิดติ
อ่า
นี่แหละเขาเจ้าก็ เอาไปแล้วก็ปิด
อืม ปิดสองก้อน
สองก้อน
ปิดอยู่ในบ่หรือปิดข้างนอก
ปิดข้างนอกนั่นแหละเนาะปิดข้างในจังไหนปิดข้างนอก
บ่ไอ้พูดถึงคนนอนไหม
เออคนนอนข้างในแล้วก็ปิดไว้จังซี่ ก็จับงัดขึ้นรถ
อานี่นะครับ
อ๋อจับอืม
บานลมมันก็บ่เข้า
อืม
ลมมันบ่เข้าบัดยามพอออกมาเขาก็จังเคลียร์ออกจังซี่
ถีบบ่รถติ
อืมเคลียร์ออกจังซี่ก็พังออกแล้วก็
พังบ่รถติ <laughs> อ๋อ นี่ใส่แค่ อ๋อวางทางยาวบ่วางทางยาวสามก้อนเนาะ
สามก้อน
อันนี้สามก้อน
ข้างนี้ก้อนหนึ่งกับนี่นี่สองก้อน
ฮะ สองสองก้อนกับก้อน
ก้อนหนึ่งบานก้อนที่สองสั้น
ก้อนสองสั้น ข้างในก็คือกูด้วยไม้ ใช่ล่ะ อ๋อ มีผ้าเขียวพร้อมผ้าเขียวพร้อมกับแป้น
ปลาเขียวกันบ่ให้
กันบ่ให้มันปลิวเข้าตา
เออ